สวัสดีครับ นี่คือ insight News เธออดีตภรรยาออย ธนา โพสต์รูปคู่ทิมพิธา เจอเอมี่ช็อตฟีลแรงกลางไอจี ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกร่วมกันสำหรับออย ธนา และอดีตภรรยาเธอรวรีที่ทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ของแก้วตาดวงใจคนเดียวอย่างน้องรีนา ซึ่งทั้งคู่ได้สลับแบ่งวันกันดูแล แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับคุณแม่เป็นหลัก ล่าสุดทางด้านเธอรวรีอดีตภรรยาออย ธนา ได้โพสต์รูปภาพคู่กับทิมพิธา หลังได้บังเอิญเจอกัน พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เป็นกำลังใจให้นะคะ และได้มีการแท็กไปที่อินสตาแกรมของทิมพิธา แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาทางด้านเพื่อนสนิทของเธอรวรีอย่าง เอมี่กลิ่นประทุม คอมเมนต์ช็อตฟีลเอาไว้ว่า เขามองคนถ่าย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ